Come on, come on, come on, come on. Well, he said, give me some love, give me some love, give it all. Give me some love, give me some love, give it all.
สวัสดีครับ ผมปุ๋ยนะครับจากโตโยต้าบางกอกนะครับเป็นครูฝึกของที่นี่นะครับ จากภาคที่แล้วนะครับของอาจารย์นนท์เขาจะรีวิวเกี่ยวกับตัวรถตัวนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวครับหรือการใช้งานของตัววิทยุรุ่นใหม่นะครับของตัวนี้นะครับของตัว Altis นะครับตัว GR Sport ที่เป็นนะครับ 9 นิ้วพร้อมกับ wireless carplay โดยที่เราไม่ต้องเสียบแล้ว เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ตอนนี้อยู่ในรุ่นของ Altis ใหม่นะครับเดี๋ยวเชิญชมกันเลยครับผม เดี๋ยวเราเริ่มสตาร์ทกันเลยนะครับผมนะครับ รอสักครู่นะครับขออนุญาตเปิดแอร์นะครับต่างๆโอเคนะครับ เดี๋ยวรอให้หน้าจอ boot up แป๊บหนึ่งนะครับโอ้ยแอร์แรงเหลือเกินนะครับขออนุญาตตั้งนะครับ ภาษาเป็นภาษาไทยก่อนแล้วกัน ขอเปลี่ยนภาษาอังกฤษแล้วกันครับผมถนัดมากกว่านะครับ เริ่มนะครับ เข้ามาที่หน้า setting ครับ เลยนะครับแป๊บหนึงนะครับกดที่บลูทูธนะครับ Add device ครับนะครับ ขออนุญาตหานะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาต search หา search device ครับแป๊บนึงนะครับบลูทูธขอต่อก่อน เจอแล้วนะครับ กดนะครับตรงนี้ กด pair นะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับตัวนี้ pairing นะครับ เห็นเขาบอกว่า Apple CarPlay นะครับ จะต่อไหมต่อด้วยครับ yes โอเคนะครับ ขออนุญาต back กลับนะครับ CarPlay use CarPlay นะครับขอ back กลับแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ นี่ครับ Apple CarPlay แบบไร้สายโดยที่เราไม่ต้องกดเลยนะครับ ของตัวใหม่ตรงนี้ของตัว Altis ก็อย่างที่บอกครับ map ต่างๆ มีโทรศัพท์ของเราที่เราใช้ล่าสุดนะครับ Message ต่างๆ Google Map นะครับแอปเพลง Spotify นะครับ Tidal Line Google Map นะครับและหน้า Setting ต่างๆ เห็นไหมครับ ไม่ได้เสียบสายเลยสักนิดเดียวนะครับ นี่ครับคือเทคโนโลยีใหม่นะครับของทาง Toyota ที่มาในรุ่นของตัว Altis ตัว GR Sport นะครับ ขอบคุณมากครับผม